สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้หนึ่งธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนสุดท้ายของปีแล้วครับ เวลาผ่านไปเร็วมากนะ ปี หกหก แป๊บเดียวสิ้นปีอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาแนะนำนาฬิกา CASIO EDIFICE ตัวหนึ่งที่สำหรับคนข้อมือที่แบบว่า คือบางคนนะแบบข้อมือไม่ใหญ่ไงคือแบบว่าก็จะหานาฬิกาเรือนไม่ใหญ่มาก คือบางทีขนาดมาตรฐานบางทีเขายังติเลยว่าเรือนมันใหญ่ใช่ไหมตัวนี้มันจะเล็กกว่าขนาดมาตรฐานลงมานิดนึงนะ แต่มันไม่ได้เล็กจิ๋วนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคนข้อมือไม่ได้แบบใหญ่มากอะไรเงี้ย คือไม่ถึงกับผอมกระผอมแกนอะไรเงี้ยนะ ดูตัวนี้ด้วยก็ดีนะครับ คือขนาดมันอะประมาณนะ ซ้ายไปขวาเนี่ยขอบถึงขอบเนี่ยประมาณสี่เซนนะ ส่วนกระจกเนี่ยประมาณ สามจุดห้า เซน เพราะฉะนั้นคือเวลามองมันจะเห็นเต็มๆกรอบเลยนะครับเนี่ย เพราะมันไม่มีขอบอะไรให้ใส่รายละเอียดเลยนะฮะ คือมาเป็นกระจกเต็มเต็มเต็มแผ่นเลยนะ แล้วขอบก็ประมาณสี่เซน ก็เหมาะสำหรับคนข้อมือไม่ใหญ่มากนะครับ หรือหาเรือนไม่ใหญ่ น้ำหนักหนักไหม <coughs> หนักที่หัวครับ อันนี้จากความรู้สึกพี่นะหนักที่หัว ทำไมหนักที่หัว ดูตรงนี้ เป็นสันเลยฮะเนี่ย ขึ้นมาเป็นสัน ตรงนี้ขึ้นมาเลยฮะ เจียมาเป็นสัน เหมือนมันเป็นเหล็กทั้งก้อนอะนะ ดูตันๆนิดนึงอะแต่ก็ไม่ได้หนักแบบโอ้โหใส่ไม่ได้นะ คือมีน้ำหนักนิดนึงอะตรงหัวนะครับ ก็ดูแข็งแรงดี สายนี่หนักไหม ธรรมดาไม่หนักมาก คือตามมาตรฐาน Edifice นะครับ ก็ดีครับ จะได้ช่วยลดน้ำหนักทั้งเรือนให้มันไม่ถึงกับหนักมาก สายเป็นลายนี้นะครับ เนี่ยเป็นตุ้มๆอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้เวลาเปิดก็กดเอาเนาะ อืม อ่า ครับ ฝาหลังเป็นแบบนี้ก็ตามหลังมาตรฐานนะครับหน้าปัดวันนี้ที่เอามานี่ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินตัวนี้ไม่ใช่น้ำเงินอ่อนๆนะครับ น้ำเงินถ้าโดนกับแสงนี้คือเข้มเลยครับ น้ำเงินเข้มเข้มปีเลยเนี่ย เดี๋ยวดูหลายๆมุมมัน คือเข้มเลยนะครับ ปีๆเลย ตัดกับเข็มวินาที ตรงเข็มวินาทีเนี่ยมันออกสีส้มๆ ยังไม่ถึงแดงนะ ออกอมส้มๆซะมากกว่านะครับผม ตรงนี้ตรงนี้มีพายน้ำนะฮะ เข็มสั้น เข็มยาวมีพายน้ำ แล้วก็ตรงหลักเวลานะครับผม กลางคืนก็จะเรืองแสงนะครับผม อ่า ดูรวมๆกันวัสดุถือว่าผ่านเลยนะครับ ถือว่าดีมากนะ รวมๆคือตัวเรือนนี่พี่ให้เลยนะ วัสดุดี มะยมนี่เออ ปกตินาฬิกากลุ่มพวกนี้มะยมเนี่ยก็จะแบบกดใช่ไหม แล้วก็นั่น แต่ตัวนี้กดแล้วทำงานแล้วเนี่ย อย่าลืมเก็บมันเป็นเกลียวเหมือนนาฬิกาดำน้ำต้องกดเข้าไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยม้วนเข้าไป มีทริคนิดนึงนะ เวลาม้วนมะยมเกลียวอ่ะ เอาแค่พออยู่มือนะครับ อย่าอย่าอัดเข้าแบบเพศว่าเฮ้ยกลัวน้ำเข้าอ่ะ ขออีกหน่อยได้ไหมพี่ อีกนิดละกัน ระวังครับ วันไหนเหงื่อเยอะๆหลายๆวันรวมๆกันน่ะ แล้วไม่แกะเนี่ย วันหลังแกะไม่ออกเอานะ เอาแค่ประมาณว่า หมุนแล้วสุดจบครับนะ วันหลังแกะก็สบายใจมันออก มันมียางกันน้ำซ้อนอยู่แล้วล่ะ มันคงไม่ถึงก็ต้องกันว่าอัดกันจนแน่นนะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผม อืม รวมๆวัสดุดีนะ ดีถึงดีมาก ตัวเรือนให้เลยนะ ดีถึงดีมากนะครับ เป็นนาฬิกาใช้ถ่าน ถ่านอยู่ได้ค่อนข้างนานนะครับ ตัวนี้เพราะเครื่องมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ น่าจะมี สามถึงสี่ ปีนะถ่าน โอเคล่ะ ถ่านเป็นเบอร์ง่ายๆด้วย ถ่านหมดก็เปลี่ยนถ่านตามร้านทั่วไป ก็หาร้านที่เราไว้ใจได้นิดนึงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวดูบนข้อมือพี่นิดนึงนะครับ สีน้ำเงินอ่านะบนมือพี่ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยดีนะ คือสีน้ำเงินมันดูเข้มๆ ส่วนตัวพี่ก็ชอบสีน้ำเงินอยู่แล้วด้วยไงนะอ่าประมาณนี้ ข้างบนหน้าปัดก็เขียน CASIO EDIFICE นะครับ กันน้ำเนี่ยข้างล่างเขียน ดับเบิลยู อาร์ เขียนไม่ใช่สีบางคนดี ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อย เมตร ก็คือกันน้ำได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็ใส่ประมาณอาบน้ำอาบท่าฝนอาบน้ำอาบท่าเคยบอกอะไรที่อย่าอย่าใส่อาบน้ำไม่ดีครับ สบู่มันทำให้ยางกันน้ำไม่ค่อยดี เอาเป็นว่าฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้าดีกว่า อย่างนั้นดีกว่านะครับผมแต่จริงตามสเปคก็เหมือนกันได้ร้อยเมตร แต่ไม่แนะนำให้ใส่อาบน้ำนะ ไม่ไม่แนะนำเลยล่ะ เวลาลูกค้ามาพี่บอกเสมอนะ เป็นสินค้าใหม่ครับ ของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่งปีครับ พร้อมกล่องคู่มือไปประกันศูนย์มาครบๆเลยนะครับผมนาฬิกากันกระแทกได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ไม่ควรไปทำตกบ่อยๆนะครับนาฬิกาทุกเรือนนะครับ ถ้าไม่ใช่ประเภททำจากเรซินอะไรเงี้ย อย่าทำตกครับ เพราะมันเป็นโลหะกระแทกลงไปแล้วนี่มันเหมือนรถอะตกตกสะพานเนี่ยก็นึกเอางั้นแล้วกัน เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะนะ อ่ะโอเคครับ สนใจยังไงรบกวนครับ ทักมาในไลน์ข้างบนครับ หรือแอดจากเบอร์โทรก็ได้ครับ ถ้าทำไม่ถูกก็โทรปรึกษาพี่แล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันรอบต่อไปสองทุ่มนะครับ ขอบคุณมากครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้า สวัสดีครับ